เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดตอนมีเซ็กส์ก็คืออันนี้เคยเล่าหลายรอบแล้วนะคะก็คือตอนจัดกับผู้ชายที่ระเบียงเนี่ย กำลังแบบว่าเธอดีดีดี <laughs> อีเบคอนแมวของลินก็คือขี้ อีเบคอนขี้ แล้วกลิ่นเหม็นมาก <laughs> พวกเราก็แบบ เธอกินอะไรวะ กินอะไรวะหันไปเบคอนกำลังโก่งตูดขี้อยู่เลย <laughs> ลินก็แบบ โอ้โห เป็นแบบเป็นก้อนอารยธรรมที่แบบเหม็นมาก เหม็นมากแบบ <laughs> เหม็นโคตร นั่นแหละคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแล้วผู้ชายแล้วก็ลิงก็แบบถามว่าหลังจากเจอเหตุการณ์แบบนั้นเป็นไง <laughs> นั่งขำกัน <laughs> แบบ เฮ้ยเธอต้องยังไงเดี๋ยวตอบแบบต่อสิ <laughs> มันยังเป็นโจ๊กจนถึงทุกวันนี้นะ มันเป็นตัวทำลายมูดมากอีเบคอน นางแมวผีนะคะแต่บาคุรินก็รักเบคอนนะจ๊ะ <laughs> รักเบคอนมากๆเลย